เบ็ดเหยียดเลย
เบ็ดเหยียด ของผมมันโดนนะครับผมจะโดนปลาอย่างนี้ครับนี่ นี่ครับผมไม่โดนนะครับผมนี่ ของผมก็โดนกันครับผมใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่เลยเลยหูใหญ่
อะไรน่ะ
ใหญ่ปลา ปลาปลา อะไรวะปลาอะไรดีดีดูก่อน
ผมว่าน่าจะเป็นปลาใหญ่แน่นอนเลย
สะดูดีว่าเฮ้ยกระสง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  กระสงเว้ย ได้เบ็ดคืนด้วยเว้ย เอาละสิงานนี้ เอาละสิ ตามเหยื่อก่อน ชะโดหรือเปล่า
น่าจะใช่
ชะโดบ่เฮ้ยชะโดบ่
เออไม่งั้นก็ไม่รู้ดิน่าจะกระดูกกระสูบใหญ่ไม่น่าง้างหรอก
บ่รู้บ่รู้
อันนี้ต้องหัวมันมุดหนาเลยนะแต่ว่ามันบ่ติด
เจอหมดหน่อยเนาะ
อืมบ่มีหมอง
แร่ธรรมชาติมันบ่
แม่ธรรมชาติเลยต้องเอาเบ็ดใหญ่กันที่ใส่กลาง
โอเค โอเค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 ใส่ไงเนาะ
เออแร่รุ่นนี้เอาไปดู
อืม ผู้อื่นไง
อืม
คนอื่นเนี่ยเจอ
เปลี่ยนหมาย
เฮ้ย โอ้ยสุดยอดเลย
คุณดูสภาพดิ คุณดูสภาพมา
เอาอย่างคนเขาขาย
อืม เอามาผมดูหน่อย
มัดจ่ายบ้าน
มัดหมุดไง
เนาะ
อืม
เนาะสมมติต้องเคยมัดหูตลอด
เออเขาบ่เคยมาตายนะ
ป่านนั้นอยู่บ่ โอเค มันดึงได้นี่
เออมันเออมันดึงโจเบิ้งพี่บอกเป็นเบิ้ง
ไม่ดูไม่ดูไม่ดู
เออมันดึงแน่เนี่ย
ไม่ดูเดี๋ยวผมทำเลย
อันนี้ใหญ่นะ
โอ้สุดยอดเนาะสะอาดใหญ่อยู่เนาะ
เออขึ้นแน่น
โอ้สะโดแน่ๆเลยเด้นี่
เออดึงขวดบอลลูนแมน
ใช่ดึงขวดโบโลงอหลี
เยอะใหญ่แห้งนะ
สะโดแน่นอนเลย
ไปดูแน่นอน
อ่างั้นผมใส่เลย
เออ
นี่
เอามาให้ผมใส่ตรงนี้เลยก็ได้ หย่อนลง หย่อนลงให้มันผ่านเดี๋ยวแถวนี้แหละ
เนาะ
เออมาให้ผม
โอเค
กระสูบมันบ่ง่างดอก ไอ้นี่คือดูเบิ่งการกดนะนะมันจะพยายามกดขวดนะ
โอ้แม่นได้ขวดมันใหญ่เด้
มันเออมันมุดจากคอยใส่ยี่จอกันตายสิเข้าไปข้างใน
โอ้
เออจอมัน มาผมตามเหยื่อไปแล้ว
โอ้แน่นอนขนาดเนาะ
เออ
โอ้ใช่เลยเนาะ โอเคเลยฮะ
แต่ตรงนี้เลย
โอเคเลยอู้จังจังเลยเนาะหันนี่เนาะ
อาจจะเป็นสลูนะครับสลูใส่ อาจจะสองสามอยู่
แม่น
เบ็ดผมใส่ผมเบ็ดน้อยนะนะครับ
โอ้
แต่ก็ผมคิดว่ามันสิถือหรอกครับ
โอ้นอนจังๆเลยเนาะ
เกือบนะครับสลูตัวใหญ่อยู่
อืม จังๆเลยครับหันนี่ โอ้จังๆเลยเลยนะ โอ้จังๆเลย
เออ
ไปเฮาน้ำไปเฮา
ใช่ครับ
ได้ใช้ยังมั้งตัวโอ้พี่ยามันบ่มีปัญหาเบ็ดกับน้ำ เบ็ดกับน้ำบ่มีปัญหาครับ เบ็ดกับน้ำบ่มีปัญหาเพิ่นว่า อ่าโอเค ข้างหลังไปเลยไป